การทดลองหน้าที่ของรากและลำต้น จุดประสงค์ สังเกตและอธิบาย หน้าที่ของรากและลำต้นของพืชได้ รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่เหมือนกันหรือไม่ เราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ น้ำเปล่า แก้วน้ำ สีผสมอาหารค่ะ ในที่นี้คุณครูจะใช้สีแดงนะคะ สำหรับต้นพืชคุณครูใช้ต้นกระสังนะคะ เพราะว่าลำต้นจะเป็นสีอ่อนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ นักเรียนสามารถใช้ต้นอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นต้นเทียนต้นขึ้นช่ายค่ะ วิธีการทดลอง 1. เทน้ำเปล่าใส่ลงในแก้วน้ำ ไม่ต้องเทให้เต็มนะคะนักเรียน เทขึ้นมานิดนึงเนาะ ประมาณก้นแก้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ ให้สีเข้มๆหน่อยนะคะ เราจะได้เห็นชัดเจนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นำต้นกระสังมานะคะ เอามาแช่ในน้ำ เราจะสังเกตได้ว่าต้นกระสังเนี่ยจะเป็นลำต้นอ่อนสีเขียวอ่อนนะคะ ใบก็มีลักษณะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ เราก็ใส่ต้นกระสังลงไปในน้ำสีแดงนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะกลับมาดูกันค่ะ เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้ว เราไปดูผลการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับต้นกระสังที่อยู่ในน้ำสีแดงนี้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าต้นกระสังเนี่ยบริเวณที่ใบนะคะ แล้วก็ที่ลำต้นมีสีแดงอ่อนๆนะคะ อยู่นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ บริเวณลำต้นเนาะ ก็จะมีลักษณะเป็นของน้ำสีแดงนะคะ อ่อนๆนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ไม่ใช่ด้านนอกนะคะ นักเรียนจะอยู่ด้านในค่ะ ภาพจากโทรศัพท์อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ เนื่องจากมันแสงจ้าเกินไป นักเรียนสังเกตดูที่ใบนะคะ ใบก็จะมีลักษณะมีสีแดงบริเวณขอบๆนะคะ เรามาดูภาพให้ชัดเจนกันอีกครั้งค่ะ ก่อนแช่น้ำลำต้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีเขียวอ่อนนะคะ พอหลังแช่น้ำเนี่ยลำต้นเราจะเห็นได้ว่าเป็นเส้นๆสีแดงอยู่ข้างในค่ะ สำหรับใบนะคะ ใบในครั้งแรกก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ก่อนแช่น้ำ พอหลังแช่น้ำสีแดงไปแล้วเนี่ย ขอบใบก็จะเป็นสีแดง รวมถึงดอกของมันด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ เรามาสรุปผลการทดลองกันค่ะ สรุปผลการทดลอง ก่อนแช่น้ำสีแดง ต้นกระสังมีลำต้นสีเขียวอ่อน และมีใบสีเขียวอ่อน หลังแช่น้ำสีแดง ต้นกระสัง ลำต้นและใบมีสีแดงจางๆค่ะ ดูจากในภาพเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อภิปรายผลการทดลอง ก่อนแช่น้ำสีแดง ต้นกระสังมีลำต้นสีเขียวอ่อน และใบมีสีเขียวอ่อน หลังแช่น้ำสีแดง ต้นกระสัง ลำต้นและใบมีสีแดงจางๆ
ดังนั้น รากของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำ ส่วนลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำไปสู่ส่วนต่างๆของพืช สังเกตได้จากสีแดงในบริเวณลำต้นและใบของต้นกระสังค่ะ
จากการทำกิจกรรมทำให้เราทราบว่า รากของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน ส่วนลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปสู่ส่วนต่างๆของพืชค่ะ